เมนูใต้รสชาติเข้มข้นหรอยจังฮู่มาอีกแล้วครับ ฉู่ฉี่ปลาหมึกพริกแกงใต้ครับ โอ้โหโคตรเข้มข้นพริกแกงใต้ทำอะไรก็อร่อยทำอะไรก็จัดจ้านไปหมดครับ เริ่มด้วยเทกะทิลงไปในกระทะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ พริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวนะครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ กะปิหวานเชฟจอมอีกหนึ่งช้อนชาครับใส่ลงไปเลยโอ้โหกุ้งเป็นตัวๆครับ ผัดทุกอย่างให้ละลายให้แตกตัวให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ใช้ไฟเบาครับผัดคั่วไปเรื่อยๆเลยครับ สีสันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ โอ้โหสักพักก็จะเข้มข้นเลยทีเดียวครับพริกแกงใต้ตัวนี้ ใส่หางกะทิลงไปอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ คนให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนชาก็พอครับ ตามด้วยปลาหมึกอีกสามร้อยกรัมครับเป็นตัวๆไปเลยครับโอ้โหควักไส้ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ผัดให้ปลาหมึกสุกให้หมดเลยนะครับเนื้อเขาจะเด้งฟูขึ้นมาเลยครับ สังเกตดูดีๆพริกแกงใต้เนี่ยนะครับเขาจะมีรสมีชาติของเขาอยู่แล้วนะครับเชฟแทบไม่ปรุงอะไรเลยนะครับ อย่างที่เห็นครับเชฟตัดความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นเองนะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ พริกแกงใต้ของเชฟเนี่ยจะเป็นสูตรของจังหวัดตรังนะครับจะมีความเข้มข้นมากๆแล้วก็ใช้วัตถุดิบจากใต้แท้ๆนะครับพริกแกงใต้มีใต้แท้กับใต้ไม่แท้นะครับสังเกตกันดีๆ ปลาหมึกสุกได้ที่ปุ๊บเชฟก็จะโรยใบมะกรูดซอยลงไปเลยครับ อือหือ ตามด้วยพริกจินดาแดงซอยตัดสีอีกเล็กน้อยครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับเท่านี้เองครับก็จะได้ กับข้าวรสชาติเข้มข้นจัดจ้านแบบใต้แท้ๆมาแล้วครับ วัตถุดิบก็น้อยครับลองทำกินกันดูครับไม่ยากเลย